เดี๋ยวโดนทรายโดนน้องเดี๋ยวทรายโดนน้อง
มันก็กระโดดล็อกคอพ่อเลยเนี่ยเดี๋ยวพ่อก็ล้มแล้วเนี่ย
เอาน้ำสาดพ่อดิ
เออ
เอาน้ำสาดเขาดิ
ไม่ฉลาดเลย ล็อกเลยกระโดดกระโดดคอ
วิ่งไปปุ๊บกระโดด
กระโดดคอ ไม่กล้า ใช่ยังไม่คุยกับลูกเลย
เนาะ ก็ถ่ายไง
โอ้
โอ
โหไอ้นี่นี่
้ เนาะโอลิฟ เอาหมุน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 เออโอลิฟฝั่งนี้ลูก
เฮ้ยน้องบอง
น้องบองน้องมียังน้องบองน้องก็มีแล้วน้องบอง
น้องมองเอาไหมน้องน้องเอาไหมคะ
ไม่เอาแล้วน้องบองอยู่บ้านอ่ะนอนเนี่ยเราแม่ทำงาน
บองอย่างแพงเลย
อ่า อืม อืม เอาหมุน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  เอาหมุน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 
เอากระโดดตัดพ่อสิ
อืม ไปดิโอลิฟเดินดิ พี่พี่กี่ชวน โอลิฟเดินเลย อึ๊บ อืม
อย่าตะบ้าปกติโดนน้อง
อืม
เดี๋ยวไปลงไปก่อนเลย
อืม ไป ไหมคะโอลิฟจ๋า ไปไหมลูกอาเทงมาแล้วอาเทงมาแล้วไป
ไปเร็ว
อาเทงมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนกี่ชาติ
อืม อืม
ประหวานอย่างเงี้ย ฮะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา
เอา ไม่เอาเลย <laughs> รีบเลย
ไม่เอาอ่ะไปเร็วมาแล้วรถมาแล้วพี่กี้ไปแล้วโอ้ พี่กี้ไปแล้
ไปดูกี่ไหม
ว ไปดูพี่กี้ไหม
ไปดูไหม
โอ้กลัว <laughs> ไม่กล้าเข้าจริง
ไม่เอาเลยเหรอ ไปไม่ไปเลยเหรอ
มาดูน้ำไหม
หมุนหมุนหมุน
ดูน้ำไหม
น้ำ
น้ำไหม
ไม่เอา น้ำ ไม่เอาเลย
ดูน้ำไหม
โบไม่เอาเลยลูก
ไปลง ลงมังไหม
เออ
นี่มาเล่นนี่เร็ว
ไม่เอาเลย เอามา เอาหมุนแม่หมุนให้ เอาหมุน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 
แม่
หมุนไหมคะ
แม่ แม่ แม่
อืมเป็นไร
แม่บอกว่าจะไปตอนแดดร่มนี่ แม่ คนคนบอกเองด้วย
<laughs> เอาหมุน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 เอาหมุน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  ได้ไหมคะ อ้าวหล่นแล้ว
ไม่ออกด้วยสูตร <laughs> ไม่ออกด้วย
นะถอดปะถอดออก ถอดไหมคะ ไม่ถอด
ไปเร็ว มา มายัง ลุย
หนึ่งสองสามโดดนะ
หนึ่งสองสามเอาไว้น้ำไปน้ำไปน้ำไว้น้ำไว้น้ำเอาหมุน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 ไว้น้ำไว้น้ำ เอาลงน้ำแล้วหมุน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  เอาหมุน เอาให้พ่อจับให้หน่อย โอ้ลอยแล้วลอยแล้ว เอาลอยแล้วลอยแล้ว ดึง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 อ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึง พ่อจับให้อยู่อ่ะดึงดึงดึง อืม อืมอืม อืม อืม
ดึงดึงดึง
ว้าวเอ็นด้วยเอ็นด้วย ว้ายล้ม
ลุกไป